พี่น้อง มาเด้อค่ะเด้อมากินข้าวปุ้นนำสาวเฉิ่มโอ้มาหลายแท้ห่อหนึ่งพี่น้องค่ะข้าวปุ้นบ้านสาวเฉิ่มปุ่นน่ะ ประกาศกินหมดเอาซ้ำนี้กัน เอาหมดละ เบิ้งสาวเฉิ่มสิกินหมดบ่พี่น้อง ดูข้าวปุ้นโอ้สีขาวกับขาวกับอันนี้ โหลไปเด้อเนี่ยคิดว่าโหลไปเด้อห่อหนึ่งอีหลีบ่เนี่ยบอม โอ้ในอุดำเราลวกให้ค่ะคุณน่ะ ห่อหนึ่ง ข้าวปุ้นซาวน้ำปลาค่ะ ต้มน้ำปลาแดกเส้นตะไคร้เนาะหอมๆเทลงไปแล้วเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บๆนัวๆค่ะ น้ำปลากับตะไคร้ ซาวด้วยพริกป่นนะคะ ไม่ต้องเผ็ดหลายเพราะเขาจะ นั่น ง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อ เอา บามาบวงมาหาในเด้อ มันมีแต่สอมมาแม่นบ่เนี่ยคือบ่เห็นบวง ต้มน้ำปลาแดกนัวๆละค่ะไว้จะสดกินกับข้าวปุ้น มา ได้ผักขาแล้วค่ะละกะ กะลำสะระแหน่ค่ะโอ้ยลืม สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มพี่น้อง อยากข้าวปุ้นซาวน้ำปลา มันมีอย่างหลาย ต้มน้ำปลา เขาสิเบ็ดบ่ ต้มน้ำปลาแดงนัวๆ เบิ่ง หูนี่ลงไป เส้นข้าวปุ้นกับจัน อันเดียวกัน ลืม ต้องจิ้มกับปีน้ำปลายัง ปลาดุกบ่ จิ้มกับปีแล้วค่ะ ครับ น้ำกับปุ้นเขาก็จะไม่ให้เค็มหลายมันจะล้างก็ดีแซ่บ มาพี่น้อง เพราะว่ามันจะมีปลาคอปะ พริกสดค่ะ มันต้องกินกับอันนั้นเนาะ ว่าเขาว่าซะ พริกเงยเขียวๆ อะไรเนี่ย กะหล่ำ สีสันบ่มีแล้วค่ะเพราะว่าข้าวปุ้นสีขาว มันแซ่บตรงนี้แหละ รีวิวจากพี่น้อง เพิ่นก็มักค่ะข้าวปุ้นสาวเสริม แซ่บนัว เฮ้ยป่ายังแน่แบบที่จะกินอันนี้นะ
ปลาคอ
แล้วหลังรถสิเป็ดข้างหลัง
คอกระดูก
แล้วก็จะได้ต้มเห็ดนะพี่น้องนะต้มเห็ดไว้ ข้าวปุ้นได้หลายอีหลีเด้พี่น้อง จริงอันพี่น้องเฮ็ดสูตรคือเราเสริมกินเนี่ย ลวกพอเสร็จปุ๊บๆละ แช่น้ำไปจังหน่อยนึง แล้วเขาค่อยสาวทีหลัง บำ อันนี้เขาลวกห่อหนึ่งอีหลีป่ะเนี่ย หรือว่าโรงงานมันแพ็คผิดบุกกับบ่รู้ ไรก็ดอกกระเดือ เขาหลังๆมา คือว่าล่ะ หลังๆมาเราเติมกินไม่หมดจะเทือง หอมป่น ง่ายๆ เขากินข้าวกับยังสัน
ลาบไก่กับต้มไก่
ผักขากินกับแซ่บมื้อเนี่ยค่ะม่วม พี่น้องว่า สมกินหมดปะ อ๋อใส่นี่น้ำแน่หน่อยนึง ให้มันหอมๆนะค่ะ ปลามะขามนะเทิงนี่เรียกพ่อมีแบบ เฮ้ยขึ้นไปเบิ่งจากเทือปะ ลวกไปแล้วค่ะ ลวกไปแล้วจ้ะ ลวกเลยแบบนี้ มันหนามพันเนี่ย เอาเขาก็ว่าเขาไปเก็บผักบุ้งให้สันอยู่
บ่มี บ่กินหมดแล้ว
หัวกิน แซ่บแล้วก็หอมด้วยค่ะน้ำปลาร้าต้มละละ ต้มใส่ตะไคร้มันหอมๆหน่อยนึง หอมตะไคร้ซื่อๆ แต่ว่ากับยี่ห้ออื่นยังบ่เคยได้กินอันนี้กินกับน้ำปลาแดกเจ้าของ มันลึงปาก เรื่องปาก มันก็แซ่บครับ เกี่ยวกับหัวตะแลไทยนะอีกแล้วค่ะพี่น้องนี่ละ ชีวิตคนเฮ็ดนะ ลมเย็นสบายเนี่ย บางครั้งเราไปเบิ่งเห็ดผึ่งก็คือเสียงบ่เกิดหรอกเนาะ ผึ่งหวานเนาะ เจ้าสองมือซ้อน กัดพริก ผสมกินหมด แต่ปลาทองง่ายหลายเติบ มันโดดกับปุ่นหลายๆนะพี่น้อง จนตกใจว่าในหูดำลอยลวกให้สองห่อบ้า หมดกันยังต่ำไม่ต่อ เห็ดแหดเห็ดหาพี่น้องกันยังขายได้ดีแบบ ย้ายแล้วเห็ดถุงละเท่าไหร่ก็บ่
ได้แบบ
3 บาทบ่ คนน่ะซื้อไปอ๋อ เพราะนั้นเห็นเราไม่เห็นน้าหลายมื้อปีแล้ว มันก็ซ้ำเป็นเดินหยา หมดอีหลี ไม่ได้กินข้าวแต่เช้ามันไปละเตี้ย เสือป่ะป่ะ คำตาเสริมกับนายหัวดำบ่เมื่อยมือเนี่ย ไปหาเห็ดยังมื้อแลงเล่นๆไปเองเนี่ย ได้กับตาน้อยอยู่ที่นี่เนาะแบบน่ะ แต่ว่าพอละเมื่อย มื้อนี้บ่ไหว หรือบ่แน่พุ่นล่ะ ฉันกินข้าวแล้วเศร้าเมื่อย หมดเกลี้ยง ข้าวปุ้นสาวเสริมกินได้เลยเด้อค่ะมันบ่ค่อยผิดท้องเด้อพี่น้องอีหลี ก็คือข้าวปุ้นหมัก แซ่บ พอละ ซื้อแตงโมมาอีก เอาละเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้น้ำสาวเฉิม <laughs> ฝากเป็นกำลังใจสาวเฉิมน้ำในเด้อค่ะพาพี่น้องไปเก็บเห็ดมาแล้วก็ มากินข้าวปุ้นซาวน้ำปลาร้าเนาะค่ะพี่น้องแซ่บๆนัวๆขนมจีนสาวเฉิมกะถึงวันที่20นี้เด้อค่ะก็ยังจัดโปรโมชั่น6แถม1เด้อพี่น้อง6ห่อแถม1ห่อ ไม่มีปลายทางนะคะสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้คือเก่าเด้อค่ะ โอ้สวัสดีค่ะ เฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ